นิทานเรื่องเล่าสู่กันฟัง กาลครั้งหนึ่งในเช้าวันสดใสที่โรงเรียนอนุบาลซันชัย เด็กๆ กลุ่มหนึ่งที่มีชีวิตชีวารวมตัวกันในมุมสบายๆ ของห้องเรียนอันสดใสของพวกเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะคิกคักและความตื่นเต้น เด็กๆ นั่งลงและพูดคุย แบ่งปันสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบและไม่ชอบร่วมกัน ทอม ผู้มีดวงตาสีฟ้าสดใสเริ่มบทสนทนา
เฮ้ทุกคน มาคุยกันถึงสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบกันเถอะ มันจะต้องสนุกมากแน่ๆ
โซฟี่ ศิลปินผมหยิก ยกมือขึ้นอย่างกระตือรือร้น
เราชอบวาดรูป ที่บ้านของเรามีสีเทียนเยอะมาก และสิ่งที่เราชอบวาดคือสายรุ้งและผีเสื้อ แล้วเจนนี่ล่ะ เธอชอบอะไรหรอ
เจนนี่ผู้มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยตอบด้วยรอยยิ้มกว้างว่า
เราชอบออกไปเล่นข้างนอกบ้าน ปีนต้นไม้ ค้นหาแมลง และสัมผัสลมที่พัดผ่านผมของเรา มันดีที่สุดเลย
ถัดจากเจนนี่คือแจ็คผู้ทะเยอทะยานและมีความฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศได้พูดขึ้นว่า
ฉันไม่ชอบความมืด มันน่ากลัวมาก แต่ฉันชอบเรียนรู้เกี่ยวกับอวกาศ ดวงดาว ดาวเคราะห์ และจรวด พวกมันเจ๋งมาก
กลับมาที่ทอม หนอนหนังสือผู้มีดวงตาสีฟ้า เขาก็มีสิ่งที่ชอบและไม่ชอบเช่นกัน
เราชอบอ่านหนังสือ โดยเฉพาะเกี่ยวกับแมลงต่างๆ แต่เพื่อนๆ รู้ไหมว่าเราไม่ชอบอะไร แมงมุมยังไงล่ะ เพราะพวกมันน่าขนลุกเกินไป
ในขณะที่เด็กๆ ยังคงแบ่งปันความสนใจและสิ่งที่ไม่ชอบ พวกเขาก็ค้นพบสิ่งที่ชอบเหมือนกันและเรียนรู้ที่จะชื่นชมความแตกต่างของกันและกัน แถมยังได้รู้อีกด้วยว่าเด็กๆ ผู้ชายชอบเล่นฟุตบอลเช่นกัน และได้ชวนกันไปเล่นหลังจากเลิกเรียน มุมห้องเรียนอนุบาลเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนา ขณะที่มิตรภาพเบ่งบานจากสิ่งที่ชอบและความเข้าใจในสิ่งที่ไม่ชอบร่วมกัน คุณครูจอห์นสัน อดไม่ได้ที่จะยิ้มให้กับความสามัคคีในหมู่ผู้เรียนตัวน้อยของเขา ดังนั้นเรื่องราวของเด็กๆ โรงเรียนอนุบาลซันชัยและการสนทนาเกี่ยวกับความสนใจและไม่ชอบของพวกเขาจึงกลายเป็นความทรงจำอันน่าจดจำ โดยย้ำเตือนทุกคนว่าในโลกแห่งมิตรภาพความหลากหลายและแบ่งปันความสุขร่วมกันทำให้ทุกวันคือการผจญภัยของพวกเรา